แอฟ ทักษอร นนกุล ปล่อยช็อตเซอร์ไพรส์ใส่ชุดบ่าวสาว สวยหล่อกันมาก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself แฟนคลับเขินหนักมากสำหรับซีรีส์เรื่องดัง หารักด้วยใจเธอ Find Yourself กับเนื้อเรื่องที่ฟินจิกหมอนแบบสุดๆ โดยเรื่องนี้นำแสดงโดยแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์เป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางแฟนๆที่สนับสนุนมาโดยตลอด ล่าสุดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สาวแอฟได้ออกมาโพสต์คลิปสั้นๆ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่เธอได้กลับมาสวมชุดเจ้าสาวอีกครั้ง สวยออร่ามาก และนนกุลก็อยู่ในชุดเจ้าบ่าวสุดหล่อ ก่อนแชะภาพคู่ด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากจริงๆ พร้อมกับระบุขอบคุณแฟนๆที่ติดตามซีรีส์ว่า ฉันจะไม่ปล่อยนายไปอีกแล้ว พี่หยินกล่าว ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ หวานบ้าง ขมบ้าง หวังจะสร้างความสุขให้ทุกคนนะคะ แอฟ happy สนุกกับกองถ่ายนี้มาก มีเรื่องให้ยิ้มหัวเราะทุกคิวการถ่ายทำ ได้เรียนรู้จังหวะการแสดงใหม่ๆ ต้องขอขอบคุณพี่เขต พี่เพชรผู้กำกับ ครูปราง นนท์ พี่กอง นักแสดงรวม และทีมงานทุกคนค่ะ วาเลนไทน์นี้ขอให้หารักของคุณให้เจอ เหมือนหยินกับเชนนะคะ แฮชแท็ก หารักด้วยใจเธอ แฮชแท็ก Find Yourself รวมถึงด้านนนกุลก็ได้โพสต์คลิปสั้นๆ เป็นสองช็อตด้วยกัน ช็อตแรกทั้งสองคนอยู่ในชุดนักศึกษา และตัดภาพมาที่นนกุลคุกเข่าต่อหน้าแอฟโดยชุดเจ้าบ่าวที่หล่อมากๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นส่งท้ายซีรีส์ว่า ในจักรวาลที่เชนและหยินเกิด ในเวลาใกล้ๆกัน หลังจากจบปีสี่ เชนก็คุกเข่าขอหยินแต่งงาน หารักด้วยใจเธอ จบแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามชม แอดแอปทักษอร อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ